ยินดีต้อนรับจ้าสู่โรงแรมวูดแลนด์
ต้องถามก่อนว่าที่นี่จริง ๆ แล้วเนี่ยผมเหมือนผมเคยมานะ
มากับใคร
มาผู้หญิงคนนั้นน่ะที่ปากเบิร์นๆน่ะ
มีอยู่คนเดียวคนเนี้ย
ปลอดภัยแล้วโอเคออกทีวีอย่างนี้สบายใจ
โอเค ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะสรุปว่าพาเรามาบ้านหรือพามาโรงแรมครับ
จริงๆ นี่คือโรงแรมค่ะ แล้วก็บ้านอยู่หลังโรงแรม
อ๋ออยู่ในใน compound เดียวกัน
ใน compound เดียวกัน
ซึ่งจริงๆก็เป็นโชคดีเพราะว่าตอนช่วงโควิดนะ
ครับ
ปิดหมดเลย
ตอนที่ปิดหมดเลย แต่ว่าโรงแรมก็เลยกลายเป็นสนามเด็กเล่นให้น้องพอ
โอ้โห
ซึ่งแบบเราโชคดีมากที่เขายังมีพื้นที่
ใช่มี space สระว่ายน้ำอ่ะกระโดด
แล้วเล่นโยคะตรงนี้ด้วย
อ่ะว่าแล้วเดินเลยดีกว่า
เดินเลยเดินเลยค่ะพี่ใช่
สิ่งที่อยากให้พาไปจุดแรกเลยเนี่ยคือจุดไหนรู้ไหมครับคุณโห
จุดพบรักของพี่อ่ะ
จุดพ บรักอยู่ตรงไหน
นี่จุดพบรักของเราเหรอตอนนั้น คือตอนนั้นเนี่ยอันน่ะเจอจ๋าครั้งแรกคือเขาเพิ่งปรับปรุงโรงแรมแล้วก็ทำใหม่
ค่ะ
จะทำ part นี้ใหม่
ใช่ คือเขาอัปเกรดให้มันสวย
แค่ตรงเนี้ย
อ่าแล้วเขาก็ให้ผมอะมาร้องเพลง ผมไม่รู้จักเขาใครจ้างฉันก็มาเงินซื้อฉันได้ไง
เปิดเปิด
เปิดโรงแรม
เปิดโรงแรม part ใหม่อ๋อ
part ใหม่ แต่ที่จ้างมาเพราะว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนรู้จักถูก
ต่อราคาแบบตอบราคาแบบขั้นสุดแต่เราก็บอกเออเออไม่เป็นไรมาเที่ยว แล้วตรงเนี้ยเขาก็ต่อเวทีอยู่ในน้ำแล้วผมยืนร้องเพลงตรงนี้ วันนั้นเป็นวันแรกที่เราได้เห็นกันปึ้ง
โอ้ย
แต่ไม่ปิ๊งนะฉันอยากได้เงินแล้วก็จะกลับบ้านแค่นั้น
ไม่ไม่ได้จ๋ายุ่งมาก
แล้วแล้วพบรักกันได้ยังไงอะพี่
หลังจากนั้นเขาก็เห็นว่าเขาต่อได้เยอะ
อ่ะ
เขาก็เลยใช้งานเรื่อยๆแล้วก็กดราคามาเรื่อยๆ
อ๋อใช้งานเรื่อยๆก็แสดงว่าเจอกันบ่อย
มันเป็นแผนเราว่าคุณจ๋า
ไม่เลย
ไม่มีเหรอมันมี
ไม่มีความ
แบบว่า
ไม่ใช่สเปค
ผมก็ไม่มี
เลย
ผมก็ไม่มีผมไม่ได้เงยหน้ามองใครเลยในชีวิตทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้าน
เออ
โสดด้วยนะ
อ้าวแล้ว
ไม่ไม่สเปคจ๋าเลยภูนาถนี่คือแบบว่าไม่ใช่สเปคจ๋า
ก็ก็ไม่สเปคจนได้ตัวนี้มาเนี่ย
เออแล้วไปแล้วไปปะกันแล้วเป็นสเปคอะไรยังไงอะพี่
ครับผมก็หลังจากนั้นเขาก็เขาก็ทำเนี่ย
พาไปเดิน
อ่ะเดิน
ประกวด
เดินไปด้วย
มิสทิฟฟานี่
ว่าแบบว่าหาพิธีกร
อ่า
หลายปีมากเลยนะ คือเป็นพิธีกรอะ
แล้วทำงานกันไปมาแล้วจุดไหนที่แบบเฮ้ยมอง
spark
มองเปลี่ยนไปจากการทำงาน
คือ คืออยู่ดีๆวันหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่าอยากมีแล้วอะ
แล้วทำไมต้องเป็นพี่จ๋าล่ะเขาก็ต้องปิ๊ง
แล้ว
ใครใครจีบใครใครจีบใคร
โอ๊ยแต่ไม่ได้
เขาไง
เขาเริ่มเขาเริ่ม
อันจีบเหรอ
อะยังไงอะ
<laughs> คือเราอะนั่งดูทีวีอยู่
อ่ะ
แล้วก็นั่งคุยกับแม่แม่ถามว่าทำไมไม่มีแฟนไม่อยากแต่งงานไม่คิดจะมีใครแล้วก็เออมีก็ได้มันมันเงี้ยแล้วก็มองไปในทีวีแล้วก็
เวอร์จัง
นี่คือจริง
เวอร์เจอพี่จ๋าอย่างเงี้ยเหรอ
เราเห็นเขา
ๆ ใช่แล้วก็แบบว่าไม่เคยมอง แล้วก็นั่งดูแล้วก็ เอ๊ะนี่ก็เจอตั้งหลายทีเอ๊ะนี่ก็ดีนี่หว่าแล้วทำไมไม่คุยวะ
เออ
แค่นั้นเลยนะ จบรายการปุ๊บ หยิบโทรศัพท์แล้วส่งข้อความเลย ประโยคแรกๆของการคุยคือพี่ถามว่ามีแฟนหรือยัง
เออ
โอ้โห
ซึ่งจริงๆพี่ไม่ไม่อ่านอ่านไม่อ้อมเลยเข้าใจป่ะซึ่งผู้ชายคนไหนเริ่มต้นด้วยประโยคนี้คุณต้องรู้แล้วนะว่าเขา
อ่าใช่
เขามาแล้วนะเขาบุกแรงเขาคือ
แล้วแล้วคำตอบของเขาพี่ยังจำได้เลยเขาตอบว่ามีคนที่มาจีบฉันอยู่แต่ฉันยังไม่ได้ชอบใคร
นี่
แล้วสุดท้ายยังไงนะพี่พอหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเราก็แทรกตัวเข้ามาในชีวิตเขาแค่นั้นเอง คุยเรื่องงานคุยเรื่องซึ่งไม่ได้เฟกเพราะว่าเราเป็นคนคุยเรื่องงาน
อ่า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 
เขาก็ชอบคุยเรื่องงาน คุยเรื่องข่าวสารบ้านการเมืองแบบโอ้โหไปทุกเรื่องในชีวิต
ท้ายเดียวกันเลย
จนในที่สุดมันเหมือนกับว่า ให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนเป็นคู่คิดของเขา นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง
นี่คือโซนโรงแรมหรือโซนบ้านเพื่อนฮะที่เวลาเพื่อนมา
เพื่อนก็จะมาอยู่ที่นี่กันเต็มเลยค่ะโควิด
จากโรงแรมเมื่อสักครู่เป็น low rise สองชั้น ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นตึกสูง แล้วก็
อันนี้เป็น resident
ถึงบ้านเลย
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เหมือนก็มาทุกปี
อ๋อเป็น resident
ปีละเป็นปีบางบางคนก็อยู่เป็นปี บางคนก็อยู่หกเดือน
โอ้โหนาน
สระน้ำโรงแรมก็คือสระน้ำของบ้านไปด้วย
ใช่
ร้านอาหารโรงแรมก็คือห้องอาหารของบ้าน
ใช่
แล้วนี่นี่คือส่วนของบ้านแล้ว
นี่คือส่วน
ใช่ครับนี่คือบ้านครับแต่ว่านี่เราจะมาจะเข้าจากหลังบ้านนะครับ
เชิญค่ะ
นี่นี่คือบ้านที่อยู่มาดั้งเดิมเลยไหมครับที่พัทยา
ไม่ค่ะ
ไม่
จริงๆ บ้านเคยอยู่ตรงสระว่ายน้ำเนี่ยค่ะ ทุบออกแล้วก็ทำโรงแรม
เอาจริงบ้านนี้เท่าที่ทราบทำพร้อมกับตอนโรงแรมเสร็จอะโรงแรมที่ตกแต่งใหม่อีกรอบจ้าลูก
อ่ะอ่ะเข้า
เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ค่ะ
ไปน้องพอรออยู่ข้างในอยู่แล้วนี่น้องพอกวักมืออย่างนี้แล้ว
ระวังน้องนะคะ
นี่ดูสไตล์การแต่งบ้าน
ผมชอบมากเลยนะ
นะ
มันมัน tropical มันเคยเห็นแบบในหนังสืออะมันคือแบบว่าเรียบๆ ง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไร
โกโก้ผมรู้สึกอย่างนั้น
จริงๆจริง ๆ คุณพ่อแล้วก็น้องสาว แล้วก็จ๋าช่วยกันว่าเอายังไงให้มันอยู่ได้นาน
อ่ะอันเนี้ยอยู่ได้เลยอ่ะ อีก ห้าสิบ ปีก็ไม่มีการแบบ out of trend อะไรแน่ๆ เพราะดูสวยเลยอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอันก็ชอบนะ ถึงมันจะเป็นคนละสไตล์กับบ้านอันเลยก็ตาม แต่บ้านผมผมเกิดมาในบ้านที่มันเป็นหลุยไง
อ่า
จะให้ผมมันแบบเกิดมาปุ๊บแล้ววันหนึ่งผมแบบรื้อถลกหนังกำพร้าออกให้หมดทั้งบ้านก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้ คุณแม่จะยอมเหรอ
นั่นน่ะดีคนละ feel กันเลยนะพี่
ใช่แต่ในความเรียบเขาอะเขาใช้ของแบบสุดมาก
คุณดูเก้าอี้ตัวนี้ก่อน เนี่ยอาจจะดู basic นะ
ครับ
แต่การที่มันบางขนาดนี้ได้เนี่ย ผมบอกให้เลยต้อง import แน่ๆ
โอ้โหแล้วยก
ไม้
เนี่ยอย่างพวกเนี้ยเขาก็นี่นี่คือคุณพ่อเขานะไม่เกี่ยวกับอันนะ
ใช่เนี่ยผม
นี่คือคุณพ่อเขากับคุณพี่คุณน้องเขาอะไรเงี้ย
เลือกกัน
ก็จะแบบเขาก็จะแบบ Ralph Lauren ทั้งหลัง
อ่า
เข้าใจไหมมันก็จะเป็น
ออกเก๋ๆ
แต่มันก็
โก้
แต่พวกเนี้ยจริง ๆ แล้วบางคนจะมองว่าโอ๊ยเปลืองแต่ผมจะบอกว่ามันอยู่ตลอดปีตลอด
อยู่ได้ยาวอยู่ได้ยาว
ไม่มีเสียนะ
อ่ะ
มันจะไม่มี
แล้วไม่เชยพี่
ไม่เชยจริง ๆ
ตีท้ายครัว